มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นัท มีเรียโพสต์ปริศนาอีกครั้งการเริ่มต้นใหม่ หลังถูกจับตาสัมพันธ์อั้มอธิชาติ ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนนะคะ และก็หลายคนจับตามองสำหรับกรณีความสัมพันธ์ของคู่รักนักร้อง อย่างสาวนัท มีเรียแล้วก็พระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติชุมนานนท์จากข่าวลือหนาหูอดีตพระเอกตัวท็อปสามีเด็กของนักร้องยุค เก้าสิบ พักหลังฝ่ายชายไปติดผู้หญิงคนใหม่ ฝ่ายหญิงรู้แต่ก็ยังทนมา สี่ถึงห้า ปีเพราะว่ารัก และไม่อยากตกเป็นข่าวซ้ำสองอีก จนทำให้หลายคนนะคะพุ่งเป้าไปที่คู่ของเธอค่ะ ซึ่งนัทเองได้ออกมายืนยันชัดเจนถึงความสัมพันธ์ โดยได้โพสต์ภาพวิวเพลงแล้วก็เลขทิ้งท้ายเป็นปริศนานะคะ ให้แฟนๆเดาไปต่างๆนานา หลังจากที่เธอเคยโพสต์เลข สิบหกจุดสิบหก ค่ะ ล่าสุดนะคะ นัทเองได้โพสต์ ไอ จี Story มีนัยยะอีกครั้งด้วยตัวเลข สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เป็นลำดับเลขศาสตร์ ที่มักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาล หรือเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณ มาแสดงถึงการเริ่มต้นใหม่เป็นเลขแห่งการตื่นรู้ คุณได้มาถูกทางแล้ว แสดงถึงการเริ่มต้นใหม่และการสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณเห็น สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด อยู่เรื่อยๆ เชื่อว่าเป็นข้อความที่บ่งบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว และควรใส่ใจกับความคิดและความรู้สึกของตัวคุณ นัท มีเรียโพสต์ปริศนาอีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่ หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับอั้มอธิชาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ